สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ yomyamstyle แล้วนะคะ คลิปนี้จะพาทุกคนไปทัวร์อีเกียบางใหญ่ค่ะ และเราก็จะพาทุกคนไปดูพวกของที่ในอีเกียที่มันราคาไม่ถึงร้อยนะ ว่าแบบว่ามีอะไรน่าแบบน่าไปตามน่าซื้อมาตกแต่งบ้านบ้างนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็มีพี่สาวค่ะร่วมทีมของเรานะคะพี่กวางอีกแล้วจ้า
ใช่แล้วเนี่ย
ทุกคนน่าจะคุ้นหน้ากันดีนะคะ
เราจะไปบุก IKEA ด้วยกัน
ต้นไม้ตรงนี้ด้วยน่ารักมากเลยแค่ 199 59 บาท
ราคา
แต่ว่าถ้าเป็นต้นไม้อย่างเงี้ย199เองทุกคนซื้อไปแบบว่าวางบนโต๊ะก็ให้มันห้อยๆลงมาแบบชิคๆนะคะ นี่หรือว่าจะใส่ไปอย่างนี้ก็ได้น่ารักดีเห็นป่ะสีทอง อันนี้มันเป็นที่เหมือนที่วาง iPad ปะเวลาเราจะนั่งทำงานอะ
อืม
เฮ้ยอันนี้89เป็นที่วางแท็บเล็ตน่ารัก จะบอกว่ามาที่นี่นะ แทบไม่ต้องมี reference ในหัวเลยเพราะสามารถมาเอา reference ตรงนี้ได้เลยอะเขาจัดไว้ให้เป็นห้องนู่นนู่นนู่นอันนั้นคือแบบว่าเป็นบ้าคลั่งต้นไม้หนักมากนะคะ เพราะว่านางเจอต้นไม้ที่ไหนนางก็จะต้องแบบพุ่งเข้าหา อันนี้ก็คือที่ได้มานะคะ ของพี่กวางจ้ะต้นไม้ต้นไม้แล้วก็ต้นไม้ คนเราเจอโซนนึงน่ารักมากเลยนะคะ มีความยำยำเนาะสีแบบชมพูชมพูฟรุ้งฟริ้งนะคะนี่ตรงนี้ โอ้ยชอบ ตอนนี้ก็คือแบบว่าอยากได้ทุกอย่างเลยจ้ะ สงสัยจะต้องแบบว่าทำบ้านแล้วมั้ง
สร้างบ้านเลยดีปะวะ
ถ้ามีบ้านก็คือคงจะต้องแบบว่าไม่ต้องคิดอะไรในบ้านเยอะอะ
อืม
มาที่นี่คือจบ
มาจิ้มเลยอะ
จิ้มได้เลยว่าจะเอาตรงไหนอะไรยังไงอะค่ะ
เอาหมดเนี่ยครับ
นี่ไงตรงเนี้ยพวกแบบว่าไม่เกินร้อยอะไรเงี้ยมันจะชอบอยู่ตรงกลางเป็นโซนๆแบบสามารถหยิบใส่ตะกร้านะคะ หยิบใส่รถเข็นอะไรอย่างเงี้ยได้เลย มันคือหมอนอิงเว้ย ตอนนี้นะคะก็ยังก็อยู่ตรงโซนพวกแก้วไวน์แก้วน้ำอะไรอย่างงี้เนาะแล้วมันก็ดีมากเว้ยเพราะว่าเราเหลือไปเห็นว่าแบบนี่เขามีแบบว่าให้ความรู้นะวิธีเลือกแก้วให้เหมาะสมกับเครื่องดื่มด้วยนะตรงเตี้ยเนี่ยเหมาะสำหรับดื่มน้ำเย็นไม่ใส่น้ำแข็งหรือว่าใช้เป็นแบบแก้วของหวานก็ย่อมได้นะจ๊ะทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่ในดงของสานจ้าของสานกำลังมาแรงเลยเด้อซึ่งราคามันก็สตาร์ทที่ประมาณมีตั้งแต่แบบ100 up ขึ้นไปอันนี้เหมือนกระถางต้นไม้ที่เราไปดูนะที่ตลาดต้นไม้นะจ๊ะเราสามารถเอาต้นไม้ใส่เข้าไปได้นี่เนาะราคาแค่399 บาทเองคุณ Oh my god มีคนตกไปแล้วหนึ่งคน ก็เดี๋ยวเรามาที่ของชิ้นเล็กๆกันก่อนเลยดีกว่า มันอยู่ในโซนแบบราคาไม่เกิน100 บาทนะคะ มันเป็นเหมือนผ้าเช็ดหัวทุกคน เขาก็จะมีให้2สีนะคะ อันนี้มีสีเทากับสีขาว เขาจะใส่ไปกับหัวอย่างเงี้ย นี่เขาจะมีวิธีใช้บอกให้นะ ต่อมาค่ะ อันนี้เป็นกระจกนะจ๊ะทุกคน มันจะมี2ด้านนะคะ มันจะมีด้านที่แบบซูมกับอีกด้านหนึ่งที่เป็นด้านปกติเนาะ เรารู้สึกแบบชอบความกลมๆของกระจกมันรู้สึกมันแบบมีความมินิมอลอะไรอย่างงี้นะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้ก็เป็นไม้แขวนเสื้อนะคะ ทุกคนจริงๆมันแข็งมาก อันนี้จำได้ว่าราคามันไม่ถึง100นะคะ ทุกคน ต่อไปอันนี้แกะล้างไปแล้วนะจ๊ะ อันนี้มันน่าจะเป็นโหลแก้วเอาไว้ใส่แบบพวกดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย ดอกไม้ใบไม้ที่มันจะเป็นดอกเดียวอะเราก็สามารถเสียบเข้าไปในนี้ได้นะคะ ทุกคน คือมันทำแบบดูดิ รูปร่างดีไซน์มันแบบน่ารักมากๆเลยอะนี่คือชามใหญ่มากเอาไว้แบบเป็นชามสลัดได้นะคะ หรือว่าแบบจะทำยำได้ดูดิใหญ่กว่าหน้าเราอีกใหญ่มากเลยนะอันนี้ ต่อมาก็คือเป็นแก้วอีกแล้วจ้ะของพี่กวางนะจ๊ะ อันนี้คือนางอ่ะชอบมีความเดี๋ยวนี้นางชอบใบไม้ต้นไม้อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วนางก็ต้องซื้อนะคะ เนี่ยมันจะเป็นลายต้นไม้ลายอย่างเงี้ยนะน่ารักมาก แล้วก็มันจะมีในส่วนของโต๊ะนะคะ โต๊ะครึ่งวงกลมเป็นลายไม้แบบนี้น่ารักมาก แล้วมันชิคมากเราสามารถแบบวางแบบติดกำแพงแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็คือตามภาพเลยนะ แล้วก็เป็นเก้าอี้ เก้าอี้ก็จะเป็นเก้าอี้ไม้นะคะ ซึ่งจะบอกว่าจริงๆแล้วอะมันไม่ใช่ชุดเดียวกันนะทุกคน มันคือคนละชุดกันเว้ย แต่ว่ามันเป็นไม้ลายเดียวกัน ซึ่งมันสามารถเอามา mix and match กันได้ แล้วก็ต่อมาเป็นชั้นค่ะ เป็นชั้นวางต้นไม้น่ารักมาก อันนี้ก็เป็นแบบชั้นเข้ามุมนะคะ วางต้นไม้ต้นเล็กๆได้นะคะ ทุกคน ก็คือมันดูแบบมินิมอลแบบเรียบหรูโอเคดูดีนะคะ แล้วก็เป็นน้องคนนี้ คือสีมันน่ารักมากนะคะ ด้วยความที่แบบว่าเราเคยเห็นแต่เป็นสีเขียวสดใช่ไหมแล้วพอไปเจออันเนี้ยคือแบบสีน้องมีความน่ารักมินิมอลอะค่ะ มันไม่ได้สดแบบมันเป็นสีเขียวแบบเขียวออกอ่อนๆนะคะ แล้วก็ภูมิใจนำเสนอมาก เพราะว่าอันเนี้ยคือมัน amazing มากเว้ย มันคือรูปน้องกวางอันนี้ สวยมาก ดูดูดูทุกคนสวยไหม สวยมากนะ เราคือแบบเราเห็นน้องแล้วเราก็แบบสะดุดนะคะ ก็คือพี่กวางอ่ะนางแบบว่าเห็นน้องแล้วรู้สึกแบบว่าน้องต้องมาอยู่กับฉันอะไรอย่างเงี้ยเราจะบอกว่าอันเนี้ยคือพีคเว้ย เพราะว่าตอนแรกอ่ะเขาขายแบบคู่กันใช่ป่ะเป็น2รูปคู่กันมันแปะไว้หน้าหลัง แต่ว่านางอ่ะชอบรูปนี้ นางก็แบบว่าไปยืนจับยืนอะไรอย่างเงี้ย เสร็จทีนี้ตอนแรกก็แบบว่าไม่ได้กะจะเอาแล้ว แต่ว่าพอลงไปข้างล่างมันจะมีในโซนของแบบพวกของเซลล์อยู่ของลดราคาหรือว่าสินค้าที่แบบว่ามันไม่ผ่าน QC มีตำหนินิดหน่อยอะไรเงี้ยเราก็เลยลองเข้าไปดู แล้วปรากฏว่าน้องคนนี้ เขาเซลค่ะทุกคนคือเขาไปอยู่ใน shelf ของเซลอะแล้วแบบว่าน้องน่ารักมากแล้วประเด็นคือที่ดูอะมันไม่มีตำหนิเลยนะมันขายรูปเดียวด้วยจ้าแล้วด้วยความที่แบบนางอยากได้รูปนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะจ๊ะนางก็เลยตัดสินใจเอามาด้วยความที่ราคามันถูกกว่าด้วยทุกคนจากตอนนั้นประมาณ 1,590 มั้ง2รูปนะคะแต่ว่าอันเนี้ยซื้อรูปเดียวนะคะราคาอยู่ที่ประมาณ500 บาทนะนี่เราก็ไม่แน่ใจในส่วนของราคาเดี๋ยวจะแปะไว้ให้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ได้มาก็คือน้องหมอนใบนี้หมอนสีชมพูมินิมอลใบนี้นะคะมันอยู่ในไอเนี้ยที่มันเป็นกระบะด้วยความที่โซฟามันเป็นสีเทาใช่ไหมก็อยากได้หมอนที่แบบมันมาวางคู่กับโซฟาแล้วมันดูเข้ากันเนาะเราว่าเทาชมพูมันก็เหมาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเชียร์ให้นางเอาสีนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะทุกคนอีเกียบางใหญ่เนาะแบบใครอยู่แถวๆนี้นะคะก็ไปช้อปปิ้งกันได้จะบอกว่าที่เนี่ยของเขาดูแบบหรูหรามาเห่ามากเว้ยแล้วก็คือราคาดีงามมากนะคะใครที่แต่งห้องอะไรเงี้ยแนะนำเลยนะจะแต่งห้องแต่งสวนคอนโดอะไรเงี้ย work นะคะแล้วก็เดี๋ยวพี่กวางอ่ะนางจะมีแบบทำแต่งสวนเปิดห้องแล้วก็พาทัวร์ห้อง room tour อะไรอย่างงี้นะทุกคนฝากไปติดตามนั้นด้วยแต่ว่าทุกคนคะอย่าลืมติดตามช่องนี้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ yomyamstyle ด้วยนะคะแล้วคลิปหน้าพบกันใหม่จ้ะบ๊ายบาย